ครับสวัสดีครับ ถ่ายขายชุดมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะถูกยึดมาพร้อมกับพัดลมกรงกระรอกอย่างนี้นะครับ เป็นพัดลม blower นะครับ โดยหลักเขาจะเอาตัวเสื้อมาสวมอีกทีเพื่อที่ให้ มีทิศทางดูดเข้าแล้วก็ดูดออกตรงนี้นะครับ แต่ว่า ได้มาตามนี้นะครับ เราสามารถที่ไม่ใช้ตัวใบพัดตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็คือถอดน็อตออกนะครับ ก็จะเหลือแกน เราเอาแกนตัวเนี้ยแกนมอเตอร์เนี่ยไปขับหมุนอะไรได้หมดนะครับ เดี๋ยวจะต่อ test ให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นแบบรอบสูงนะครับนี่นะครับ การหมุนเขานะครับ ถ้ามีตัวครอบเนี่ย เราจะได้ทิศทางลมที่ มีทิศทางที่ดูดเข้าแล้วก็ด้านออกนะครับ แต่นี้ได้มาประมาณนี้ก็คือขายให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับเผื่อลูกค้าจะเอาไปหมุนปั่นอะไรก็ได้นะครับ ไปหมุนสุดหรือจะทำพัดลมเล็กๆได้หมดนะครับ มีอยู่ประมาณ10ตัวนะครับ ขายให้ลูกค้าดูตรงนี้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับใช้ไฟบ้าน220โวลต์นะครับ ขอบคุณครับ